สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนโสด ในช่วงปักแรกของเดือนเมษายนปี 2566 นี้ก็คือวันที่ 1 ถึง 15 นะ เป็นพลังงานคนโสดค่ะ หรือคุณจะมีคนคุยก็ได้นะ แต่ก็สำหรับคนโสดสนิทหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย คนโสดพลังงานของคุณดีมากๆเลยอ่ะ นกเปิดขึ้นมานกก็ยังแอบแบบเฮ้ยพลังงานแบบดีหมดเลยนะคะนะ ชาวธาตุดินคุณจะมีคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ความรัก โดดเด่นขึ้นมาอย่างแน่นอนนะขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ยความรักใหม่ๆ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก สัมผัสได้ถึงความรักที่จริงใจ ความสุขที่มันล้นเอ่อ หรือทำให้คุณรู้สึกใจฟูอะนะจะมีคนเข้ามานะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีการได้รู้จักกันแล้วนะขึ้นไพ่ใบเนี้ยโอ้เดี๋ยวนะ ไพ่ใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ก็คืออาจจะมีการได้พูดได้คุยกันแล้วได้สานความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่โสดสนิทเลยยังไม่มีใครนะคะ โสดมานานหรือว่าเพิ่งโสดก็ตามนะคะคุณจะมีคนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วนะก็มีทั้งชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร มาแทบจะทุกธาตุนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะมีกำแพงหัวใจนะแต่คนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยนกมองว่าเขาจะ พังทลายกำแพงหัวใจของคุณได้นะคะเขาจะทำให้คุณรู้สึกดี เขาจะทำให้คุณอยากจะให้โอกาสเขา อยากที่จะรักเขา ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะคนคนนี้เจ็ดไม้เขาพยายามกับคุณมากๆในความสัมพันธ์นี้ เขาสามารถที่จะชนะใจคุณได้ก็แล้วกันนะนกมองว่ามีพลังงานของเนื้อคู่ ขึ้นสองถ้วยกับสี่ไม้อะค่ะนะถ้าคุณพร้อมที่จะ มีครอบครัวแล้วหรือมีความสัมพันธ์ที่ เป็นคู่ชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เจอแล้วนะ คู่ชีวิตของคุณมาแล้วขึ้นสี่ไม้กับสองถ้วยคนที่ใช่ความรักที่ คุณปรารถนา บางท่านบางคนเนี่ยเป็นก้าวไม้ขึ้นมาเนี่ยนกมองว่าคุณมีความรู้สึก กลัวที่จะรักกลัวที่จะเปิดใจแต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกอยากจะเปิดใจอยากจะให้โอกาสเขาแล้วก็อยากจะให้โอกาสตัวเองด้วยในเรื่องของความรัก เขาสนใจคุณมากๆนะคะหรือว่าคนคนนี้ดึงดูดความสนใจของคุณได้เช่นกันขึ้นเด็กถือถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะเนี่ยดูสิคะ โอ้ขึ้นไพ่เดวิลใต้สำรับแรงดึงดูด แรงปรารถนาซึ่งกันและกันค่อนข้างที่จะรุนแรงเกินต้านนะ มันถึงเวลาแล้วอะที่โชคชะตานะคะพรหมลิขิตจะทำงานให้กับความรักของคุณคุณอาจจะโสดมานานมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยมานานละนะถึงเวลาค่ะที่ เนื้อคู่ของคุณนะเป็นไปได้ว่าพลังงานเนื้อคู่ค่อนข้างที่จะขึ้นมาชัดเจนเลยเนื้อคู่ของคุณจะมาแล้วนะคะ เนาะคุณจะอยากเจอไม่อยากเจอคุณก็ต้องเจอนะคะคุณโสด โอ้โห มีการคลั่งรักเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแรงดึงดูดมาเต็ม โอเคมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้าง ในเรื่องของงานเนี่ยนกมองว่าชาวธาตุดินก็ มุ่งมั่นในเรื่องของงาน มานานละแล้วก็คุณก็เหมือนประสบความสำเร็จไปแล้วเหมือนกันนะในเรื่องของงานเนี่ย ต่อให้คุณไม่ได้ประสบความสำเร็จในรูปแบบที่สูงสุดแต่ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะนะชาวธาตุดิน ขอดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณบ้าง The Emperor ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเจ้าของธุรกิจ คนที่มีอำนาจในการสั่งการชาวราศีเมษก็ได้นะ สี่ถ้วย สามเหรียญ สี่ถ้วยคืออะไรคะขึ้น10เหรียญด้วยโอ้5เหรียญ เป็นไปได้นะคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยไม่ใช่สำหรับคุณแล้วคุณก็ ไม่ค่อยสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตามคุณอย่างนี้ได้ด้วยนะ หรือว่าก่อนหน้านี้ คุณเจอแต่คนที่ไม่ใช่อ่ะ คนที่ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าขึ้นไพ่เนี่ย ไพ่สี่ถ้วยเห็นไหมคะ ที่ผ่านมาก็เจอแต่คนมาตามตื้อนะคะชาวธาตุดินแต่ยังรู้สึกไม่ใช่ไม่ถูกใจแต่ตอนนี้คุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกดีกับเขาอ่ะขึ้น10เหรียญก็คือเป็นพลังงานเนื้อคู่ยังไงก็ดึงดูดซึ่งกันและกันคนที่เขาจะเข้ามารักเข้ามา ดูแลคุณ จริงจังกับคุณนะขึ้นสี่ถ้วย ในถือเหรียญ คุณอาจจะมีการขอนะคะอธิษฐานในใจอยากจะเจอคนที่ใช่นะ บางคนรอคอยมานานโสดมานานนะคะเนี่ยโอ้จะมีคนเข้ามาแล้วนะเขาอาจจะมาช้าหน่อยเนาะ ในกรณีที่คุณโสดมานานคุณอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมเนื้อคู่มาช้าจังเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอนเพราะว่าการมาของเขาคนนี้ ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆขึ้นเดอะซันเป็นความรักที่ ชัดเจนแล้วก็ เข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณเหมือนคุณเนี่ยจะสมหวังหรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เลยนะคะความรักครั้งนี้ดีกว่าทุกครั้งนะคะแล้วก็จะเป็นความรักที่ใช่มากที่สุด การมั่นหมายการแต่งงานนะคะไพ่ใบนี้การสร้างครอบครัว จะมีคนเข้ามารักคุณในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจน เขาอยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะคะ หกดาบนะอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าคนคนนี้เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้ เด็กกว่าคุณก็ได้หรือว่าใบหน้าของเขาอ่อนกว่าวัยนะคะอาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันเลยก็ได้นะคะ แต่เขาก็มานะเพราะว่าเขารักคุณนั่นเองทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะชาวธาตุดินคนโสดความรักครั้งใหม่ที่คุณจะเจอเนี่ย อุ๊ย เขาทำให้คุณใจอ่อนนะคะหรือคุณเนี่ยแหละนะทำให้เขารู้สึก อยากจะเปิดใจ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะขึ้นไพ่ราศีพิจิกค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาคนในเครื่องแบบนะคะคนคนนี้เหมือนคุณทำให้เขาอยากจะเปิดใจที่จะรักคุณ คุณทำให้เขา อยากจะมีความรักใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก คือนกรู้สึกว่าเนี่ยไพ่ใบนี้เดทอะ เขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรัก แต่คุณมาจุดประกายเขานะแสงสว่างตรงเนี้ยนะ ก็คือคุณที่ทำให้เขาอยากจะเปิดใจ อยากที่จะรักโอ้ คุณเป็นคนที่ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะนะคนคนนี้เขาอาจจะมีตัวเลือกนะด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือหน้าตาของเขาเสน่ห์ของเขาอะไรก็ตามนะที่ทำให้เขาแบบ มีตัวเลือกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแต่เขาสนใจคุณอะดูไพ่หกเหรียญสิ เขาสนใจคุณนะคนอื่นเขาไม่สนใจเลย เขาหลงเสน่ห์คุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ชาวธาตุดินนะ มีพลังงานของชาวราศีเมถุนด้วยเนาะจากที่ไม่คิดที่จะเปิดใจหรือไม่ได้คิดว่าจะรักใครได้ขนาดนี้ เขาก็มารู้สึกกับคุณนะคะ เขาจริงจังมากๆเลยนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มีฟอร์มนะ แต่เขาอ่อนข้อให้กับคุณนะคะเขายอมคุณแค่คนเดียวเพราะคุณคือคนสำคัญคุณคือคนที่เขารัก เขาแคร์คุณมากๆไงนะขึ้น10เหรียญเนี่ยคิดถึงการวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณการสร้างครอบครัว หรือเขารู้สึกว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขาได้ด้วยนะเป็นรักแท้ที่เขา รอคอยอะไรอย่างเงี้ย ขอดูบ้างนะคะว่าตัวของคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเขานะ โอ้โห Justice ชาวราศีตุลชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคุณก็รู้สึกดีกับเขาค่ะ นกมองว่าคุณพร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะ หรือคุณรู้สึกดีกับเขาเพราะว่าเขาอะ ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ยให้คุณได้เห็นได้รับรู้นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางงานช่างก็ได้นะ เจอกันผ่านสังคม งานเลี้ยงกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยได้นะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการ ตัดสินตรวจตรารักษาความยุติธรรมอย่างนี้ได้ด้วยนะคะนกมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดใจเขามากๆเลยอะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ถ้าคุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะ นกก็ เข้าใจนะคุณอาจจะมีความกังวลหรือว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยเอ๊ะเขาจริงใจหรือเปล่าเขามาหลอกเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะคะหลังจากที่เขาเดินทางมาเจอคุณหรือว่าพิสูจน์ความจริงจังให้กับคุณได้เห็นเนี่ยคุณก็ เปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเขานะคะคุณพร้อมที่จะชัดเจนแล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สามไม้รักทางไกลความรักที่คุณเฝ้าปรารถนาแล้วก็รอคอยนะคะคือเขาคนนี้แหละ นะบางท่านบางคนเนี่ยรอการเดินทางมาของกันและกันอยู่ ถ้าคุณเป็นคนโสดรอใครสักคนหนึ่งคนคนนี้กำลังจะเดินทางมาแล้วนะคะคุณกำลังจะได้เจอเขานะ ขอดูค่ะว่าสิ่งที่เขาจะทำนะคะเขาจะทำยังไงต่อคนคนนี้ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะไพ่10ใบของคุณนะชาวธาตุดินคนโสด อยากให้รับเอาพลังงานนี้ไปขอให้เกิดขึ้นจริงขอให้คุณได้เจอกับคู่ชีวิตของคุณจริงๆรักแท้ที่คุณปรารถนาเนาะ มาดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อ9ดาบ4เหรียญ The Tower King ถือกระทาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้น3ดาบ ไพ่กังวลใจเกิดขึ้นมากมายนะคะ ไพ่กังวลใจเกิดขึ้นอาจจะเป็นฝั่งของคุณก็ได้นะ สิ่งที่เขาจะทำนกว่าเขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกไม่ต้องกังวลใจหรือ คิดมากในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะกังวลเพราะว่าแตกต่างกันอยู่ไกลกันหรือว่าคุณเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมาอย่างไรก็ตามนะคะคนคนนี้ เหมือนเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้เห็นนะคะว่าเขาจริงใจกับคุณมากๆนะ เขาพร้อมที่จะชัดเจนค่ะ ในช่วงที่ห่างไกลกันยังไม่ได้เจอกันเนี่ยนกมองว่าคนคนนี้ เขา ประคับประคองความสัมพันธ์นี้เนาะแล้วก็เขาจะเปลี่ยน ให้คุณรู้สึกไปในทิศทางที่ดีได้นะคะในเรื่องของความรัก นกเห็นแต่ไพ่ของการที่เขาจะแสดงออก ในเรื่องของความรัก พิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รับรู้ ความจริงจังความมุ่งมั่นของเขา เขาจะทำให้คุณเห็นนะคะว่าเขาอะจริงใจกับคุณนะแล้วก็คุณและเขาเนี่ยต่อให้แตกต่างกันแค่ไหน คุณและเขาก็คืออยู่ด้วยกันได้นะความต่างไม่ใช่ ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์เลยนะคุณอาจจะต่างกันด้วยศาสนาวัฒนธรรมหรือว่า ความแตกต่างในการใช้ชีวิตนะคะภาษาวัยก็ได้นะ เขาจะให้เวลากับความสัมพันธ์นี้เขาจะไม่ เร่งรีบคุณ แต่เขาจะรีบมาเจอคุณนะเพื่อที่เขาอะ เขาไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้นกเห็นแต่ไพ่ของการเดินทาง เนาะ เขาก็เช่นกันเขาเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะเนี่ย นะแต่เขาจะสม่ำเสมอกับคุณ อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันได้ด้วยนะคะคนคนนี้จะทำให้คุณน่ะ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขาต่อให้คุณจะต้องรอเขาก็ตามนะคะความสัมพันธ์นี้บางท่านบางคนอาจจะต้องรอคอยเพราะว่าอยู่ห่างไกลกัน แต่เหมือนกับการติดต่อสื่อสารของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ขาดนะเขาจะติดต่อหาคุณตลอด อะไรที่จะต้องปรับนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ ไปต่อได้หรือว่าดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะปรับนะคนเราเนาะ แตกต่างกันมา คบกันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะในบางเรื่องบางส่วนเนาะ ขอดูสิคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร The Hermit ชาวราศีกันย์ชาวธาตุลมชาวราศีพฤษภ โอ้โหมีแต่ไพ่ของความจริงจังนะคะ ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นคุยกันเนี่ยอาจจะสักระยะหนึ่งนะในช่วงเวลาที่ เขาพร้อมละเขาก็จะชัดเจนกับคุณเลยเนาะก็คือหมายถึงอยู่ในช่วงเวลาที่เรียนรู้กัน มากพอแล้วรู้จักกันและกันมากขึ้นแล้วนะก็มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าคุณยังไม่เจอนะคนคนนี้เขาก็จะแบบค่อยๆที่จะเรียนรู้คุณไปเรื่อยๆนะอาจจะต้องมีการ เรียนรู้ตัวตนของกันและกันเนาะคนโสดถ้าคุณยังไม่เจอนะ ขึ้น The Moon 7 เหรียญ ชาวราศีมีน6เหรียญ ขอดู The Moon หน่อย2ดาบ Strength โอ้คนโสดคุณอาจจะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะพลังงานค่อนข้างที่จะสื่อขึ้นมานะ ในกรณีที่คุณมีคนเก่ากลับมานะ ชาวธาตุดินคุณอาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะว่าจะเอาไงต่อ การตัดสินใจที่คุณจะไปต่อกับคนเก่าหรือคุณจะไปต่อกับคนใหม่นะคะ ก็จะเกิดขึ้น การตัดสินใจอยู่ที่ตัวชาวธาตุดินเอง นกมองว่าตัวคุณเองเป็นหนึ่งดาบเนี่ยคุณจะตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์ ที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่างเช่นความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยถ้าคุณเคยเจ็บกับเขามามากๆเนี่ย ประสบการณ์ที่คุณได้รับจากคนคนนั้นในความสัมพันธ์นั้นจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นว่า คุณควรไปต่อกับเขาไหมนะหนึ่งดาบคือคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วการตัดสินใจของคุณน่ะจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด จะเป็นการที่ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนกมองว่าถ้าเกิดคนเก่าๆกลับมาแล้วไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินอาจจะ ไม่ก็ได้นะ คุณเลือกที่จะเดินหน้า มากกว่าที่จะกลับไปเพราะว่าพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างดี ซึ่งนกรู้สึกว่า ชาวธาตุดินคุณอาจจะเลือกความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเป็นไปได้มากที่สุดเนาะ King of Swords The Emperor The Wheel of Fortune The Empress เนี่ยค่ะ โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะทำให้คุณและเขาได้มาเจอกัน คู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีนะคะ เนื้อคู่ของคุณกำลังมานะคะเพราะฉะนั้นนะชาวธาตุดิน คุณอาจจะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจให้ดีนะในเรื่องของความรัก คิงถือเหรียญเนี่ยคู่ของคุณมานะอันนี้ก็ไพ่คู่นะอันนี้ ควีนเหรียญเห็นไหมเนี่ยคู่ของคุณมาละ เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะอยู่ด้วยกันแล้ว ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ชีวิตมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตดีนะคะชีวิตดีขึ้นมากเลยอะได้เจอกันแล้วเหมือนมันส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะนะพลังงานดีมากๆเลย ขอดูนะคะว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะ บางท่านบางคนมี คนเก่าๆกลับมาก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าเกิดคนเก่าเขาไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดแบบเป็นสิบดาบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคู่ของคุณได้นะชาวธาตุดิน ถ้าคุณยังรักกันแล้วก็ยังอยากไปต่อแล้วเขาก็ต้องชัดเจนกับคุณด้วยนะ ไม่ใช่กลับมาแล้วก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพลังงานเนื้อคู่ของคุณมาแล้ว คนเก่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าล่าสุดนะคะคนเก่าคนไหนก็ได้ที่คุณจะได้วนกลับมาหากันในช่วงเวลาที่ดีที่สุด สำหรับคุณและเขาเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไปด้วยกัน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินคะ แต่ที่แน่ๆคนโสดสนิทเนี่ยคุณจะได้เจอกับความรักที่ใช่นะคะ ความรักที่เขารักคุณจริงๆชัดเจน สามไม้ความรักที่คุณปรารถนา ที่จะได้เจอเหมือนกับ โชคชะตาพรหมลิขิต ทำให้คุณและเขาได้เจอกันอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางหรือการทำงานก็ได้นะขึ้น10ไม้ ความรักที่จริงจังความรักที่ปลอดภัยที่จะรัก กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว10ถ้วยความอบอุ่นการสร้างครอบครัว ความสุขในเรื่องของความรักการสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่สำหรับคุณเพื่อที่คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ ความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมาแค่ไหนนะคะชาวธาตุดินเหมือนกับว่า คุณเป็นคนเก่งแล้วก็แกร่งนะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอกับคนที่เขารักคุณแล้วก็ พร้อมที่จะดูแลคุณ คุณจะได้รับนะคะได้รับความรักที่อบอุ่นได้เจอกับคู่ดีๆคู่ชีวิตของคุณแล้วนะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Star The Star นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังหมดศรัทธาในเรื่องของความรัก ชาวธาตุดิน คุณยัง มีความรักที่ดีความรักที่คุณจะสมหวังรออยู่ เนาะขอแค่คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะชาวธาตุดินทุกท่าน ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองแอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ